รถ EVEREST อันนี้รุ่นเทนนะครับคาดท้ายจะเป็นแบบแบบตัวธรรมดา เราจะมาอัปเกรด อันนี้คือเป็นเป็นชิ้นงานแท้อ่าเบิกศูนย์มานะครับนะ อันนี้ของสปอร์ตเราก็จะใส่แทนตัวนี้ อันนี้หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เอาเข้ามาดูใกล้ๆอ่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นของตัวอ่าอ่าตัวสปอร์ตนะ อ่าคันนี้พี่เลือกเขาใส่สปอร์ตอันนี้ติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเราจะมารีวิวอ่าไฟกันเบรกอ่าเบรกก็จะติดแค่ขอบนอกนะครับ ไม่เกี่ยวกับชิ้นนี้ โอเคปล่อยเบรกอ่าลีอ่า อันนี้คือขับตอนกลางคืนครับ ตรงนี้ก็จะติดนะ ก็จะติดตามอ่าตรงไฟ ถอย อ่า อันนี้ อันนี้เป็นไฟถอยครับแบบใหม่นะก็เป็น L ได้ แอล อี ดี แล้วนะเลี้ยวขวา อ่า เลี้ยวซ้าย ครับ ไม่ไม่มีผลอะไรครับ เพราะเราใช้ไฟท้ายเดิม เราเปลี่ยนเฉพาะตัวคาดท้ายนะ อันนี้ก็จะติดเป็นเป็นทำงานเป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟถอยตามนี้ อ่ะเบรก อ่า อันนี้คือไฟเบรก ไฟเบรกเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไฟเบรกเราใช้อันเดิมได้เลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องเปลี่ยน เราเปลี่ยนเฉพาะคาดท้ายตัวในก็พอ นะ อันนี้คือการอ่า ถอย โอเค อ่า ทีนี้ไฟถอยก็จะเป็นตัว แอล อี ดี เหมือนตัวไทเทเนียมแล้ว โอเค อันนี้คือขับขับขับกลางคืนนะครับ เห็นไหม ตัวที่เพิ่มขึ้นมา มันก็จะเหมือนตัวไทเทเนียมแล้ว มันก็จะมีขอบตรงนี้ มันก็จะรับกันกับไฟตรงนี้พอดีนะครับ อ่า แต่แต่กล้องในมือถือมันอาจจะกระพริบ แต่ของจริงมันไม่กระพริบนะ ครับ มันก็เท่ากันอยู่ อ่า เลี้ยวเลี้ยว อ่า เลี้ยวเลี้ยวก็ยังเป็นไฟเดิมนะครับ ยังยังอยู่ไฟท้าย อันนี้ไม่ได้เกี่ยว อ่า ซ้าย โอเค ครบรีเลี้ยวเบรกก็คือ อ่า หลักๆก็คือตัวนี้ชิ้นนี้นะ เฉพาะชิ้นคาดท้ายที่เราเปลี่ยน โอเค เรียบร้อยสวยงาม เหมือนตัวไทเทเนียมแล้ว